งานมาแล้วจ้ะพี่น้อง เฮามาเย็บปากกระเป๋ากันเด้อจ้ามื้อนี้ยายแมวสิพาเย็บปากกระเป๋าเนาะ เย็บปากกระเป๋าเฮาสิเอาความกว้างเส้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอาความกว้างเส้นหนึ่ง นี่จ้ะ นี่จ้ะให้มันได้เส้นหนึ่ง ประมาณหนึ่งเซน นี่จ้ะ เราจะเอาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ประมาณสิบเซนถึงสิบเอ็ดเซนนะคะ แล้วก็ พับ ข้างนะคะ พับข้างเซนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะกัดปากกระเป๋าไว้นะคะ กัดปากกระเป๋าไว้เพื่อจะได้ให้มันเคลื่อนนะคะ แล้วเราก็จะย้ำนะคะเพื่อนๆ ย้ำ ประมาณเซนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ใส่ป้ายนะคะ ใส่ป้ายลงไป แล้วก็จะหักมุมกระเป๋าตรงนี้นะคะ เย็บลงมาประมาณเก้าเซนได้นะ แล้วก็หักมุมกระเป๋านะคะ หักทำเหมือนกันเลยค่ะสองข้างนะคะ หักมุมนะคะ ก็ดึงเข็มหมุดออกนะคะ แล้วเราก็จะพับออกมาอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ